ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้หัวช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย้แมตช์วันนี้นะครับผมเป็นการขี่เกวียนนะครับผม ขึ้นไปข้างบนสูงสุดนู่นเลยพวกเราอ๋อจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าพวกเราเย้อาจจะเกย มาล่ะพวกเราโอเคอาจจะเกยพร้อมไปยังล่ะอาจจะเกยอ่าฮะพร้อมสนุกยังฮะกดตรงไหนอ๋อกดตรงนี้นี่สีเขียวพวกเราปึ้งเอ๊ะมันจะมีเกวียนออกมาให้เราขับครับผมโอเคเฮ้ยรอฉันด้วยอาจารย์เฮ้ยเดี๋ยวอ้วนเป็นผู้ขับให้เองอาจารย์ไปได้ไปได้ไปได้นั่งยังกดสีเขียวตรงนี้ให้เป็นสีเขียวแล้วกดเดินหน้าแรงๆเลยอาจารย์อาจารย์ไปละฮัลโหลอ้วนมาละอาจารย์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 อ้วนมาละอ่ะฮะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดยังไงฮัลโหลหยุดก่อนอาจารย์หวัดดีอ้วนมาแล้วล่ะอาจารย์เร่งก่อนเร่ง speed พวกเราเร่ง speed ได้อาจารย์อาจารย์เร่งแล้วล่ะเร่งแล้วล่ะแล้วก็สีเขียวป้าไปยังอาจจะเกยเตรียมมาละเตรียมอาจารย์อาจารย์รถแรงมาแล้วอาจจะเกยเกวียนแรงเหมือนรถเลยอาจารย์ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะหวัดดีอาจารย์เจเจอาจารย์เจเจไปแล้วล่ะอ๋ออ๋ออ๋อมีความได้ล่ะจบละอาจารย์อาจารย์เครื่องมันแรงอะไรเฮ้ยพอ พอ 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 ไม่รอดพวกเราอาจารย์ อ๋อพวกเรา ถึงไปไม่ถึงไหนเลยมันแรงจัดอ่ะฮะอาเจหวัดดีวันนี้จะถึงข้างบนไหมเนี่ยฮัลโหล อาเจเจเจหวัดดีเพื่อนฮะไปกับฉันไหมล่ะอาจจะเกยไปคันใหญ่ดีกว่าพวกเราอาเจแล้วพร้อมออกแล้วล่ะอาเจอาเจอาเจใครจะมากับฉันบ้าง พร้อมไหมแหละไปแล้วล่ะโกแล้วล่ะขึ้นมาเลยโอเคเป็นคนขึ้นมาแล้วล่ะพวกเราเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไปยังอาเจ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 เร็ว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 แล้วฮัลโหล อาเจอาเจเตรียมพร้อมแล้วไปละไปละอาเจงอาเจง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 ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยฮัลโหล ไปแล้วแหละไปแล้วโอ้แรงไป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 อาเจแรงไปมันแรงไปแป๊บนึงใจเย็นเฮ้ยมันแรงไปเพิ่งฮัลโหล โอเคพังแล้วแหละไปใหญ่ๆวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยวันอาเจ มาโอเคโอเควันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยว่าเราจริงแล้วแหละเตรียมพร้อมมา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  ของจริงแล้วพวกเราเจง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 กระโดดเข้าไปเลยแล้วอ่ะเจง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 ไอ้ ฮัลโหลเบคอนฮัลโหลไอ้เกะกาฉันละเกินวันนี้ฉันจะได้ไปไหมเนี่ยฮัลโหลอ่ะเจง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  เจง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 เข็นมันไปเลยเข็นมันไปเลยเข็นไอ้เบคอนไปเลยพวกเราเข็นมันไปไปละอาจจะแก เตรียมแล้วล่ะอาใจใจใจโอเคหวัดดี อ่าไอ้เกะกะรู้ไหมฮะฮัลโหล อาเจ๊อ้าวโอเคไอ้แล้วใครปิดล่ะฮัลโหล จะปิดทำไมอาเจ๊ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะถอยถอยถอยเบคอน แมันเกะกะนี่หว่าฮัลโหลมันแกล้งฮัลโหล วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยพวกเราฮัลโหล ไอ้เบคอนฮัลโหล จะไปเที่ยวอาเจ๊ ไอ้เบคอนนี่จริงๆเลยนะพวกเราฮัลโหล ไปเด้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 มันไม่ขวางแล้วไปเลยพวกเราไปละเจ๋งเจ๋งเจ๋งหวัดดีมาแล้วอ้อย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  ให้ให้มันแรงเหรอหรืออะไรอาเจย อาเจยไม่รอดพวกเราไม่รอดอะไร มาต่อพวกเราโอ้โหวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยฮัลโหล ดูคนดิฮัลโหลหวัดดีทำอะไรกันเนี่ยอ๋อแกล้งกันไปแกล้งกันมาอยู่อย่างเงี้ยวันนี้ฉันจะได้ขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ยฮัลโหล อาจจะเกย เร็วเร็วเขาจะไปกับอ้วนไปกับอ้วนดีกว่าแล้วไปกับอ้วนมันกว่าเยอะอาจจะ ไปแล้วแหละพร้อมยังอาจจะเกยไปกับอ้วนดีกว่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ้วนพร้อมแล้วแหละไปแล้วปังบาดำบาดำบาดำ เอฟ ซี มาแล้วไปเลยพวกเรา อ่าฮะนี่มันแก๊งsonsanuk มาแล้วโอเค โอเคถอยหน่อยแล้วเป็นแกล้งกันอยู่เงี้ยวันนี้ได้ไปไหมเนี่ยแล้วอาเจอาเจเจไปแล้วไปแล้วเราได้ไปกันแล้วล่ะพวกเราถอยถอยถอยอ้วนมาแล้วเจงเจงเจงไปแล้วโอเคอ๋อติดอันนี้ ฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยอ่าฮะจบแล้วจบแล้วอ๋อฮะ น้องชมพู่ไปเด้ฮัลโหล ฮัลโหลวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยฮัลโหลรอนานแล้วเนี่ยอ๋อฮะอ๋อฮะขบวนยาวเลยแหละพวกเราฮัลโหล ติดไอ้นี่คนเดียวเลยจะได้ไปไหมเนี่ยเออเออเบคอนจัดการนี่เบคอนเบคอนให้มันโดดไปเลยจัดการมันอ๋อฮะอ๋อฮะโดดเด่พวกเรารถไฟ อ่าฮะต่อเป็นรถไฟจะไปโคราชเลยแหละอ๋อยาวเฟื้อยเลยแหละอาเจงอาเจงวัดเด อาเจงอาเจงอ่าฮะจะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้ ลาลาลา จะได้ไปไหมเนี่ยลา อาเจงอาเจงแล้วลาไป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 ลา อาเจง แล้วได้ไปละพวกเราฮัลโหลมันไปละอาจจะเกยเฮ้ยอย่าทำเป็นเล่นเด้ไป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 เลยไปเด้ไปเด้รถเราอ่ะเฮ้ยทำไมรถเรามันหนักหรืออะไรวะแล้วแล้วไปละละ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 โอเคไปละละอ๋อรถเรามันหนักอาจจะเกยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแรงไปเบาหน่อยถอยหลังก่อน วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยฮัลโหล อ่าไม่ติดตรงนั้นก็ติดตรงนี้แหละเอาแล้วแหละอาเจอาเจ ไปละพวกเราได้ไปละอาเจหวัดดีเฮ้ยขวางอะไรอีกเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ชนมันไปเลยโอเคโอเคไปละไปแล้วแหละไปแล้วแหละโอเคพวกเราสวยงามอาเจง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 เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคโอเคเราได้ไปละพวกเราอาจจะเกยอาจจะเกยเฮ้ยอย่าเหินเว้ยหานะเว้ยโอเคสวยงามพวกเราได้ไปละเย้ อาจจะเกยอ่าฮะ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 อ่าฉันมากันสี่คนเลยแหละอาจจะเกยอ่าฮะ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  อ่าฮะฉันมากันสี่คนเลยแหละอาเจงอาเจง อาเจงไปแล้วแหละโอเคสวยงามพวกเราโอเครถไฟเราไปละอาจจะเกยรถไฟแบบเกวียนอาเจงอาเจง หวัดดีอ้วนเองล่ะอาจจะเกยอ้วนพาทัวร์อาจจะเกยก็จะได้ไปโอ้โหเรื่องวุ่นวายมากพวกเราโอ้โหแมตช์นี้มีแกล้งกันเยอะเลยอาจารย์อ้าวฮัลโหล สรุปไม่ได้ไปพวกเราอาจจะเกยจบแล้วล่ะ มาแล้วพวกเราไปกันต่อโอ้โหจะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้ฮัลโหลฉันจะขึ้นไปถึงข้างบนสุดไหมเนี่ยฮัลโหลไปแล้วหนีแม่งเลยเร็ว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 อ้วนเร็วเร็วเร็วโอเคแล้วล่ะสวยงามได้ไปละรอบนี้ละไปละยาวเลยแหละอาเจหวัดทีวันได้ไปละโอ้โหอุตส่าห์ย้ายเซิร์ฟมาเลยเนี่ยฮัลโหลให้คนมันโล่งๆหน่อยอาจจะเกยมันไม่โล่งเลยฮัลโหลเต็มทุกเซิร์ฟฮัลโหล อ่าคนแน่นๆอย่างนี้แกล้งกันทุกเซิร์ฟเลยโอ้โหอย่างนี้ตายเลยจะได้ไปถึงไหมเนี่ยข้างบนก็ไกลนะไม่ใช่ใกล้เลยแหละพวกเราอาเจอาเจอ้วนมาแล้วครับสวัสดีครับอาเจงอาเจงสวัสดีเบคอน <laughs> อ้วนมาแล้ว <laughs> อาเจ อ๋อพวกเราอาจจะเกยลองมาถึงตรงนี้แล้วล่ะอาจจะเกยอ๋ออยู่อย่างสูงเลย <laughs> ดูข้างล่างดิมันจะแก้กันอยู่เลย <laughs> ก็จะได้มาฮัลโหล อาจจะเกย ไปกันต่ออาจจะเกย ถึงแล้วล่ะพวกเราอ๋อฮะ ข้างหน้านั่นเองอาจจะเกยเข้าปากมันแล้วล่ะอาจจะเกยเรามาถึงข้างบนสูงสุดแล้วล่ะ ก็จะมาถึงแล้ว <laughs> ไปกันต่อเลยอาจจะเกยไปละ หวัดดีวันอยู่ข้างบนแล้วล่ะวันเต็มความช้าล่ะพวกเราย่าอาจจะเกยก็จะมาได้โอ้โหเจอการกลั่นแกล้งของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้านะอาพี่สาวหน้ามนอาจจะเกยมั่วชิบหายอาจจะเกยคอละเย้ วันถึงช้าล่ะพวกเราเย้อาจจะเกยอาจจะเกยจอดอาจจะเกยเย้ในที่สุดอ้วนก็ทำได้เย้ อาจจะเกยหวัดดีอาจจะเกย <laughs> เกมนี้นะครับผมน้องๆไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากอะไรรู้ไหมการแกล้งกันเรื่องที่สนุกที่สุดเลยพี่จะบอกให้ <laughs> ก่อนจะมาถึงข้างบนนี้ได้นะโอ้โหผ่านอุปสรรคเจอการแกล้งมาต้องเยอะแยะอ๋อถึงจะมันงั้นมันไม่มันหรอกอาจจะเกยโอเคอ้วนป้าละแย่แย่ ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมวันนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมพวกเราอย่าลืมเข้ามากลั่นแกล้งเพื่อนๆกันด้วยล่ะไปก่อนละ let's go